เดี๋ยวแม่ไปซื้อของก่อนนะ แม่ไปกับใครอ่ะ แม่ก็ไปคนเดียวสิ
หนูไปด้วย
จะไปทำไม
ก็หนูอยากไปด้วยแม่อะ
ไม่ต้องไป เดี๋ยวไปก็อยากได้นู่นนี่นั่นอีก
หนูสัญญาค่ะ ว่าหนูจะไม่เอาอะไรเลยค่ะแม่
ไม่เอา แม่บอกว่าไม่ต้องไป
น้องแม่น้อง
ไม่ต้องไป น่าสงสารจังเลย พี่นายอย่ายุ่ง พี่จะยุ่งอ่ะ ไม่ต้องมายุ่งแค่ไม่ยุ่งก็ได้ แม่กลับมาแล้วจ้า แม่ซื้ออะไรมาเนี่ย แม่ซื้อสบู่แตงโมลูกของแบงค์ซิต้ามาฝากอะโห สบู่แตงโมอันนี้หนูก็ใช้แม่ มันใช้ดีมาก
แล้วของหนูล่ะแม่
ไม่มีไม่ใจเหรอ แล้วทำไม โหแม่ อยากจะบอกว่า สบู่หอมมากเลยแม่ หอมมาก หอมอย่างเดียวไม่พอนะลูก จะช่วยให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้น บำรุงผิวหมองคล้ำให้ดูกระจ่างใสจ้า โห ล้างออกมาแล้วผิวนุ่มมากแม่ อ่ะนะแม่ให้อีกซองหนึ่งนะลูกนะอ่ะเอ้ย ขอบคุณนะคะคุณแม่
แม่ละแต่พี่นาอะ
ใช่ แล้วทำไม
แม่ใจใหญ่ที่สุด